วันนี้เราจะมาสอนคำสั่งเรียกมานะคะ คำสั่งเรียกมาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในคำสั่งที่ค่อนข้างจะยากมากในการที่เราจะสอนสุนัข เพราะว่ามันเป็นคำสั่งที่เราต้อง ฝืนกับสิ่งที่สุนัขต้องการณเวลานั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าสุนัขของเรายังไม่สามารถที่จะเรียกกลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่สายจูงไว้ค่ะ สายจูงยาวสายจูงสั้นอะไรใส่ไว้เถอะ เพื่อความปลอดภัยในตัวของคุณเองและในตัวของสุนัขและสิ่งและคนรอบข้างค่ะ อุปกรณ์แรกที่เราจะใช้นะคะก็คือสายจูงสั้น และอาหารสำหรับสุนัขนะคะ สาเหตุที่เราใช้สายจูงสั้นก่อนเนี่ย เพราะว่าเราต้องการให้สุนัขเข้าใจก่อนว่าคำว่ามา แปลว่าอะไร นะคะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะบอกคำสั่งมาเนี่ย เราต้องเรียกชื่อสุนัขด้วยนะคะ เพื่อให้เขารู้ว่าเรากำลังคุยกับเขานะ เราต้องการให้เขาฟังเรา โอเค เดี๋ยวอันนี้เราจะสั่งให้ฮิคับครับครับมา ปุ๊บ ฮิคับ ซิก Good job เราจะบอกให้ฮิคับนั่งนะคะ แล้วก็ให้คอย เดินมาข้างหลัง เสร็จแล้วเราก็จะบอกฮิคับว่าฮิคับมาเก่งค่ะ เก่งมาก สังเกตนะคะว่าการให้รางวัลของเราจะเป็นการให้รางวัลแนบชิดติดขาพอดี เพราะว่าสุนัขจะต้องเดินมาหาเราเพื่อมาเอารางวัล ไม่ใช่เดินมาครึ่งทางแล้วเรายื่นรางวัลไปให้เขานะคะ เมื่อสุนัขเข้าใจแล้วนะคะว่าคำสั่งมาคืออะไร ขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะเริ่มเพิ่มระยะห่างระหว่างตัวเรากับสุนัข โดยการใช้สายจูงที่มีความยาวมากขึ้นค่ะ สายจูงยาวที่เราใช้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตร ห้า เมตร หรือ สิบ เมตร อย่าเพิ่งเพิ่มไปเป็น สิบ เมตรเลย อาจจะเริ่มที่ระยะห่างประมาณ สาม เมตรก่อนก็ได้ แล้วค่อยเพิ่มเป็น ห้า เมตร แล้วค่อยเพิ่มเป็น สิบ เมตรนะคะ พวกนี้เนี่ยเป็นการสอนให้สุนัขรู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างตัวเขาน่ะ เราก็ยังสามารถที่จะควบคุมเขาได้ เมื่อเขาตัดสินใจที่จะไม่มา เรายังสามารถทำอะไรบางอย่างกับเขาได้ เพื่อเตือนสติให้เขากลับมาหาเรา แล้วทุกครั้งที่เขามาหาเรารางวัลที่เขาได้เนี่ย มันจะต้องเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อให้เขาอยากที่จะกลับมาหาเราอีก เก่งค่ะ พี่ครับครับ เก่งมาก คำสั่งเรียกมานะคะ ควรจะเป็นการสอนในสถานที่ที่ไม่มีสิ่งเร้าหรือสิ่งเร้าต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเราต้องการให้หมามีสมาธิ ให้เขาเข้าใจว่าคำสั่งเรียกมานั้นมันคืออะไร เมื่อหมาเข้าใจแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยเราค่อยเริ่มพัฒนาไปเป็นการฝึกที่โรงรถหน้าบ้านก็ได้ เมื่อน้องเข้าใจตรงนั้นแล้วเราค่อยไปฝึกที่ถนนก็ได้เราค่อยไปฝึกที่สวนสาธารณะหรือโลกภายนอกก็ได้ย้ำนะคะว่าคำสั่งเรียกมาเนี่ยหมาต้องเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะว่าเราต้องการให้เขาทำอะไร ส่วนสายจูงยาวที่ใส่ไม่ว่าจะกี่เมตรก็ตามนะคะอย่างที่เห็นเมื่อกี้ไม่ได้เป็นสายจูงที่เราใช้ลากสุนัขมาหาเรานะแต่ในกรณีที่ถ้าสุนัขเลือกที่จะไม่มาเราสามารถที่จะใช้สายจูงเนี่ยในการกระตุกเตือนเขาได้ว่าให้มาทางนี้ เก่งค่ะพอเขามาแล้วเสร็จปุ๊บอย่าลืมว่าการให้รางวัลทุกอย่างจะต้องเป็นการให้รางวัลที่ข้างตัวเราเท่านั้นค่ะ หากคุณชอบคลิปนี้กด Like กดแชร์ Subscribe ได้เลยค่ะ